พี่มนาไปแล้วไปแล้ว
เราไปเริ่มต้นที่พ่อทองคำก่อนครับ
พ่อทองคำก่อน ป้อนอาหารรอบดึกนะครับ
ป้อนอาหารรอบดึกให้กับพ่อทองคำ เราไปเป็นขบวน โอ้ขอบคุณไฟฉายจากพี่ก่องนะครับ ส่องสว่างชัดเจนมากเลย ทำให้เห็นอัจฉริยภาพยามค่ำคืน เป็น เวลาที่ ต้องใช้แสงจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่มีแสง ก็ไม่ได้นะครับ เสียง เสียงเร็ว เสียง
มาแล้วพ่อพายทองคำ ให้อาหารพ่อพายทองคำนะครับผม
แบ่งครึ่งหนึ่งให้พ่อทองคำ อีกครึ่งให้ป้าแก้ว เสียงเร็ว นี่ครับ
อ๋อ
พ่อทองคำเร็ว อร่อยไหมพ่อทองคำ
ให้อาหารพ่อพายทองคำตอนกลางคืนนะครับ
ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณแม่ไก่บินนะครับ ป้อนทุกเชือกเลยครับ ป้อนทุกเชือกทุกเชือกเลย แม่พลอยให้ใช่ไหม
ให้นะครับเหลือแต่ป้าแก้ว
ไปโอเคให้ป้าแก้วอีกครึ่งนึง ไฟสว่างชัดมาก ต้องซื้อไว้ครับเป็นไฟส่องช้าง ได้ไปส่องที่เขาใหญ่บ้างยังพี่ก่อน
ยังจะไปนี่แหละไม่ได้ไป เดี๋ยวจะไป นัดลุงนวลวันที่3ก็รถผมมาเสียไง
อ๋อ
เกียร์ หักสลักหลุด ก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยมาถึงสุรินทร์ก่อน เนี่ยจะได้ไปเนี่ยแหละไปไว้นี่แหละ
ต้องไปช่วงหน้าฝนเนาะ ป้าแก้ว
ป้าแก้วมาแล้วป้าแก้วมาแล้ว
สวัสดี เสียงด้วยเสียง เสียงดังๆดังอีก ดังอีก ดัง ดัง เร็ว ดังอีก ดังอีก
ลอง
โยนนะโยนก็ได้
ลองโยนเลย
อ๋อ
ให้ป้าแก้วนะครับคุณก้อยครับไก่บิน
ให้ป้าแก้วนะครับ
ครับสนับสนุนมาเท่าไหร่นะพี่มนา
500คะแนน
500คะแนน
ให้ป้าก้อย เสียง เสียง ดัง ดัง ดังอีก
เสียงเลยเสียง
โอ้
เสียงมัน ตาด้วย
สวยโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณแววมายุรา
เอาเวลามาด้วยใช่ไหม ทักทายกันจ้าคิดฮอดอยู่ ไม่ว่างไป เดี๋ยวทำข่าวท่านนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหากัน
สวัสดีทุกท่านคุณแววมายุรานะครับ หรือเราจะไปพี่บอกไปไหม
ไปไหน
เราจะไปพ่อภัยมันเกิดพ่อภัยใครไหม วันเดียว
ค่าน้ำมันไม่มี
ค่าน้ำมัน
โอ้โหพูดเป็นไปได้
ใช่
ค่าน้ำมันไม่มี จะไปยังไง เพิ่งมาแมปเมื่อกี้ก็จ่ายค่าบ้านค่าอะไร
ยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลยใช่ไหม
เออ ยังไม่วิวยังไม่คุ้มเลยอยู่เนี่ย ยังไล่วิวอยู่
ขอบคุณ แม่แสนดีมาแล้ว